ไม่พี่น้องมาฝาก ของหลายแห่งเนาะ หลายค่ะ ทุกอย่างชมก่อน
ข้าวอะไร มันแล้วตัวไหนก่อน
โอ้ที่ผ่านมา พี่น้องว่าจานตลาดได้พี่น้องวันนี้พี่น้อง
เอาไว้กลับมาเอานี่งาม
แซ่บวะแซ่บวะ
แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่น้องหลายหลายพี่น้อง ตลาดพันธวีหลายแขกเอ้า
เอาอะไร
ฮัลโหล
ปุ้ยปุ้ยขอขอ
เจ๊ ก็ขายของว่ะ
ได้ได้ยัง
จะใส่มาซื้อของ
เจ๊ ออกมาขวางให้พี่เด้อพูดพูดเขาขายมันงามๆกับ
เจ๊
พูดไอ้ตั้มไม่ตั้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิไปยายจะข้าเลยกับไทยคลิป
เอ๊ะ จ้าจ้าจะมาเอาจะมาเอา
เออ
จ้าจ้า
อ๋อพี่น้องของหลายค่ะ ไม่พี่น้องไป หลายค่ะเนาะ งามงามเนาะ
ว่าสิมัน
ว้าก็พอว้าก็พอ
พ่อใช่ว่าใด
ขายดีไว้ไหมค่ะ
พ่อไหนขายอยู่ค่ะ
เจ๊ คืออย่างนะ
ถ้าบอกกันคุณก็ถือแค่ถุงละห้าสิบบาท
เจ๊เอาแม่ หน้าวะ
กินปะ
ดูมันเนี่ย ไอ้ร้านยาแก้วเนี่ย
เอาโคกปะคะ
คุณแมน เฮ้ยพี่น้องตลาดพันธวีได้พี่น้องของหลายหลาย ตลาดใหญ่ค่ะในจังหวัดร้อยเอ็ด <coughs> ผมก็สาก จักบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบค่ะ แบบแห้งบ่เผื่อน
เนาะ
ได้ละค่ะ
เอา
ค่ะ
เอามา
เอาไม่ติดติด
ว่าไปไปกินก็คือ
ย่างหันไปคุณ
เนี่ย ไปจักบาทแม่ค้าเนี่ย จักบาทก็
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อย่างเลยค่ะห้าสิบบาทจ้า
สาลี่แอปเปิล
จ้า
เอาเนี่ยดอก สองอันมันห้าสิบบาทได้ไหม
แม่นค่ะ ห้าสิบบาทจ้าสวยๆเลย
อ่ะห้าสิบเอาจังสิบบาท
เอาสิด้วยสบายเนี่ย
เอาดิน้ำแหม่สิบนะ
จ้านั่นก็ห้าสิบเหมือนกันค่ะ โลป่ะนี่
บนหลายหลายพี่น้องหมดเนี่ย
เอาเอาถุงเลยค่ะ
บ่
เอาปะ
บ่
นี่
เอาพี่นะ
ขอบคุณค่ะ สมโอได้หรอบ่แม่มันได้หรอบ่
โบเยี่ยนโดคัก
ว่าแต่พี่น้องของซื้อเสือก
โอ้อยู่เฮียนแม่โดครับไปทางใด
ขอตัว
น่าออกมา
มันหมดแล้ว
หอม เจ้ เอาทั้งเหือง นั่นแหละพี่น้อง ของหลายหลาย ของหลายค่ะได้พี่น้องของ ตรงมาทีเดียวเด็ดๆนี่พี่น้อง กล้วย <coughs> นี่พี่น้อง
อันนี้ร้อยสามสิบจ้ะ
เออที่
เหนื่อยแล้วก็นั่งเล่นนั่นแหละลูก
นั่นแหละพี่น้อง
ยี่สิบบาทจ้ะ
แล้วบาทก่อน
ยี่สิบบาทจ้ะ
มันแซงบอกเยิน
อ่าสามพันห้าสิบจ้ะมันนกจ้ะ
หน้ามัน ฮะ
เป็นมันนกสามพันห้าสิบเอาว่าจ้าแม่
มันหนูเป็นยังไงอ่ะ เอาเยอะ น่าจะว่าในหน้าหนึ่งมั้งสิ
เอาหยัง
มัน
บัว
มันแจ้งบอกเยิน
มันนกจ้ะ
มันหนูเป็นยังไง
มันโนกก็เจ้าอยู่จำเจียงหัวแหน่มึงเอากล้วยบ่สั่น
เออ
เอาอย่างว่าจ้ามันนกยี่สิบบาทจ้า
กล้วยมันดำแล้ว เออเอานะ
ใช่จ้ะ
แล้วกันก่อน
สามพันห้าสิบ
เออสามอัน มันโหนกนะพี่น้องผมก็เห็นนี่มันโหนกคือมันแจ้งค่ะ
นี่จ้าขอบคุณจ้า
อ๋อพี่น้องของหลายหลายตลาดพันในวิเลจด้วยพี่น้องของหลายครับ
ปูน
ของหลายครับเนาะ
สู้ก็ขายจังไหน
มันละเศร้า
อ่า รถหลายครับแล้วน่ะ
เอาอย่างจ้า
อันนี้
น้ำตาลห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้น้ำตาล
น้ำตาลหน้าเอาหรอ
เจ้
อืมห้าสิบบาท เจ้ายางก็เอาไป ผู้มาเอาที่หมากมึง
จากเขาว่าจะน้องสีเสือ
เอาแต่แม่อะมาที่หมากพันผู้น่ะเด้ไปเอาในผู้งาม
ใส่
นั่น
เอาก็เอาใช่ไหม
มามาเอา อันนี้ไม่ได้อย่าง
มันโหนกพะนะ คือมันแจ้งมาเนี่ย เอาครับเรียกเอาเรียกเอา ต้นละจักบาทเนี่ยยังเจ
มันละเท่าไหมล่ะ
จักบาทแม่ค้าเนี่ย
เอาเอา
อันนั้นเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทไปแล้วพี่น้อง
หนึ่งโล
ครึ่งเลยฮะ
สิบบาท
โอ้สิบบาทกับพี่บาท
เอามาจึงแล้วล่ะผู้
เออ ซื้อมาจักบาทก่อนไหมค่ะ ดูเล็ก
สิบบาทค่ะ
ๆเออที่เป็นสิบบาทพี่น้อง
มันยี่สิบบาทจ้า มาเมื่อละบาทจ้า
ของลายใครพี่น้องมาเด้อตลาดพันละวิร้อยเอ็ด
เอาอย่างอีกค่ะ
เอาสองถุงกับพ่อ จักบาทเนี่ยจะซื้อไป
ยี่สิบบาทกูเอาแล้ว
จัก
เอาล่ะพัน
ฮะ
เอาล่ะมันพันพ่ออยู่ดอก
เออ
เอาไปจ้ามาใหม่ๆเอาโคตรกับมาใหม่ๆเอาเลย
แล้วก็เอาอันบักกล้วยกัน
เอามาไป
โคตรร้อยเดียว
เอาอันไป เออล่ะ
เรามาเสื้อข้าวสาร
กลางเลยสิเบิ้ล
จักบาทก่อนละสิบบาทบ่
อันละสิบบาทค่ะ
เอาสี่สิบ
เอากูมีแล้วเอาอันเดียวนึงมันมีแล้ว
ฮะ สี่สิบเอาแต่เอาเอาสามมาใช่ไหมคะเอา
ยืมเมื่อไรมันต้องขายต่อ
<coughs> อ่ะ เอาสามอัน
สามสิบบาท
ของแล้วหลายพี่น้อง
เอาน้ำตาลก็เอาตีน้ำตาลใช่
ใช่
นั่นแม่น้ำตาลก้อน
สิบบาทค่ะผลไม้
เอาจะตั้งไข่ไป
ผลไม้ยี่สิบจ้าขอบคุณค่ะสิบบาทจ้า
เออนั่นล่ะ
ขอบคุณอร่อยค่ะ
สิบบาทเนาะ
เอาแม่ลูก
น้ำตาลห้าสิบบาทจ้า
เอาเงินให้เพิ่น
แล้วฝากไปหาเงินเกินไม่ได้
แล้วหมดเลย
ขอเงินแค่เดียว
ฟังนี่เบอร์เดอร์พูด เดี๋ยวมาให้
อ้าวบังเอิญมันยังไงกับมีตัวหนาอยู่ผมมันก็แบ่งยี่สิบได้ไหมน้อง
ในพื้นที่แรกโอ้น้ำหัวใจ
แค่นี้ที่เพิ่นเอาดอกเนาะ
ว่าแต่ทอด
สิบบาทจ้า
อ๋อก็จะไป
หนูขอแลกแบงค์ยี่สิบไว้เนี่ย
ฮะ
หนูขอแลกแบงค์ยี่สิบไว้เนี่ยนี่ล่ะ
ได้
อย่างว่าจ้าอย่างว่าจ้า กิโลสิบบาทจ้าคุณแม่ เขาเรียนนะลูก
หนึ่งสองสามสี่
เออเรียกไงแล้ว
เอาแต่ทอด
แล้วตัดผมมันก็อีกเงินดอก
มัน ไอ้ข้างเวทเงิน ไอ้ข้างเงินหลาย
แม่ค้าแห้งเงินหลายก็
ไม่ได้พี่น้อง
ตุมือ
มันเป็นบุญอาสาไหมพี่น้องเทศบาลเทศกาล
แมน
อ๋อรถของหลายครับเนาะ แต่ก็จะเอาไป
เอาแล้วพี่ วิธีให้หมู่แล้ว
ว่าอัดน้ำตาลข่อยไหม
นั่นละนี่นี่
จ้า
อาจารย์ก็บอกบุก
ได้มาหรือบ่แม่เฝ้ามาก็พูด
นี่อยู่ปูนกับแม่กับนี่อยู่แม่ยก
ยันพูดนี่หรอบ่
โอ้นี่ทางออกนี่ว่า
ก็บอกว่าโอ้
อ๋อแบบนี้เนาะ ปานมันนี่คือหัวใหญ่เสียนะ
เผือกโอ้มะแมนเผือกเผือก
คือ อ่ามันพี่น้องหัวใหญ่ๆพี่น้องบางมัน
มันแก้วมันแก้ว
เป็นแต่ว่าเป็นแต่ว่าแสบ
โอ้หัวใหญ่แต่มันมันดีไหม
เผือกหอม
อ๋อเสือเสือฮัลโหล
มันม่วง
อ๋อ
มันม่วง
<laughs> อ่ามันหลายคนเนาะนะเนาะ เนี่ยพี่น้องมาเด้อพี่น้องตลาดพันในวีนี่ของหลายครับ พันในวีละเอียด มาได้ครบทุกอย่างเลยพี่น้องหลายครับ เนี่ยมันน่ะตื้อหลายครับเนาะ อืม ไปด่างกับว่ามีชื่อร้านเนาะ
มึงเสียวหยังมึงเสียวหยัง มึงก็เสือมัน
มันเอาว่าสั่นเออเออเอาเอาโลนึงก็ได้
เอาเจ้า ขากลับจะเอาใส่รถเลย
เออ
ยาหัน
เออได้ครับ เออ นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่หลายค่ะได้พี่น้อง
นี่กล้วย
ที่ตลาดพันเลยวิเลจได้พี่น้องนี่หลายหลายของหลายค่ะ เมื่อกี้วันนี้เป็นกลุ่มนั่นเลย อืม
แม่ว่ามีเกี่ยวหยัง
<coughs> เออแต่หน้า มะขามป้อม งามไข่เนาะ เอองามไข่
นี่เท่าไหร่
ได้พี่น้องร้าน
มันอะไรเท่าไหร่ ห้าร้อยจ้า โลละห้า
ตรงหน่อย น้ำโหน้ำก็ละสามสิบบาท
เลี้ยงอะไร ม่วงบ่ บังรถจ้าบังรถจ้ารถมาหลังถุงจ้า
น่าบ่เออวะ
นั่งก่อนเรานั่งขาย เอาหน่อยหน่อยขึ้นมาไง ถุงละร้อย
เออกระไร
เอาถุงหน่อยคือถุงใหญ่เอาหน่วยหน่อยคือหน่วยใหญ่
คุณละจักบาทกับพ่อค้า
หน่อยถุงละร้อย
อันนี้เนี่ย
เอาเอาหอยใหญ่จังมัน
เจ้ ถึงละร้อยถึงละร้อยพะนะพี่น้อง
ดวงดวงผสมพวงกับเลข
สามแปดสาม
อันอันว่าดอกแม่ค่ะ
ไปไปทุกอย่าง
เอาแม่มึงสิเอาก็เอาเถอะแม่
เอาตัวนี้กูเบิ่งเงินกันเงินกูเบิดไป
มาไม่ก็ซื้อไปค่ะ
เอาเห็ดมาแล้วก็แม่นอยู่
ถามเขาก่อนแน่
เอาจับมาแล้วก็แม่น เทมาแล้ว
เออครับ เมื่อกี้เห็นว่าสิผ่านน้ำแล้วย่ายเนาะ
เออ
ถามแม่โดนหน่อยเด้ถ้าบอกโดนจะได้กินนะ
เอาตัวนี้เนาะ นี่น่าทนอร่อย
หัวไง
เลยหอย เอาหัวหนึ่งบ่เอาหัวได้ก็
นี่มันจะมั่นดีกว่า
เอาไปขาว
เดี๋ยวหน่วยนี่ หัวนี่ดีกว่านะ
เบิ่งพูดเรียกแล้วเบิ่งพูดเรียก
นี่ดีกว่า อ่ะ มาเส้นเขาก็บอกว่าหิวซอยแม่สิ
ไปห้าไปเสือนี่อย่างเงี้ย
ได้นอน
เออไปเตือนล่าสอล่ารถให้แล้วจะได้ก่อนจะไปเสียแล้ว
เอ้ยกระตื้มในแม่เนาะแล้วก็ขอเล่าเจ้าคนรู้จักกัน
สี่สิบห้าบาท
ที่สิบห้าบาทนึง
เอาน้ำสี่สิบบาท
เอาสี่สิบบาท
เสียแต่เขาจะแก้ว่าบ่
อืม
เอาพี่น้องเจ้าดีแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลาย
ไปเพิ่นก่อน
เออไป
ฟังผม
ๆตลาดพันธุ์วี อะไรล่ะก็เจ้าบักมาก ฮะ หลายใครเนาะ เอาว่าสิว่าเป็นพันบ่เบิดเป็นพันเนาะ